ดาวโจนส์ร่วงลงเกือบ แปดร้อย จุด แนสแด็ก ร่วงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ หุ้นเทคดอกเบี้ยฉุดดาวโจนส์ร่วงเกือบ แปดร้อย จุด แนสแด็ก ร่วงมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ หุ้นวอลล์สตรีททำสถิติแย่ที่สุดในรอบกว่า หนึ่ง เดือนการเทขายหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ทวีความรุนแรงขึ้นดอกเบี้ยอาจไม่ลด ซี เอ็น บี ซี รายงานตลาดหุ้นวอลล์สตรีทปรับตัวลดลงในวันพฤหัสบดี สิบสาม พฤศจิกายน หกสิบแปด ดาวโจนส์ลบเกือบ แปดร้อย จุด แนสแด็ก ร่วงมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ โดยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีถูกกดดันต่ออีกวันนักลงทุนไม่มั่นใจเฟดจะลดดอกเบี้ยดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ดาวโจนส์อินดัสเทรียลร่วงลง เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ จุดหรือ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสองสอง จุดถอยลงจากระดับสูงสุด เป็นประวัติการณ์ในการซื้อขายก่อนหน้าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลง หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่เก้า จุดดัชนีหุ้นกลุ่มบริการด้านการสื่อสารทางปรับตัวลดลงอย่างเห็นได้ชัดนำโดยหุ้นดิสนีย์ที่ร่วงลงเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ จากผลประกอบการไตรมาสที่ สี่ ของปีงบประมาณรวมถึงหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศ ดัชนี NASDAQ NASDAQ Composite ปรับตัวลดลง สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบจุดสามหก จุดดัชนีหลักทั้ง สาม รวมถึงดัชนีรัสเซล สองพัน ซึ่งเป็นหุ้นขนาดเล็กต่างเผชิญวันที่เลวร้ายที่สุด นับตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคมนักลงทุนยังคงเทขายหุ้น นักของบริษัทเทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทในกลุ่มปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ เอ ไอ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับหุ้นแพงแม้ว่าดัชนี NASDAQ จะเริ่มต้นสัปดาห์ได้อย่างแข็งแกร่ง แต่ดัชนีที่เน้นหุ้นเทคโนโลยีกลับร่วงลงเป็นวันที่ สาม ติดต่อกันในวันพฤหัสบดี โดยได้รับแรงกดดันจากหุ้นขนาดใหญ่อย่าง Nvidia Broadcom และ Alphabet สำหรับผมแล้วมันดูเหมือนเป็นการพักฐานตามธรรมชาติ รอนอันบาฮารี ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุนแห่ง Lantern Wealth Management กล่าวกับ ซี เอ็น บี ซี โดยเรียกการปรับลงของตลาดในวันนี้ว่าเป็นเรือ อองที่ดีต่อสุขภาพตลาด ส่วนหนึ่งของเรื่องราวเกี่ยวกับ เอ ไอ ที่ผมคิดไว้ก็คือสักวันหนึ่งการลงทุนทั้งหมดนี้จะเริ่มเห็นผลลัพธ์จริงประโยชน์ของมันจะปรากฏออกมาในเศรษฐกิจโดยรวมดังนั้นหากเราเริ่มเห็นภาคการดูแลสุขภาพภาคการผลิตและอุตสาหกรรมได้รับประโยชน์จาก เอ ไอ จริงๆนั่นก็จะสนับสนุนเรื่องราวหลักที่ว่าการลงทุนใน เอ ไอ จะช่วยเพิ่มผลิตภาพในทุกภาคส่วน เขากล่าวความเชื่อเฟดลดดอกเบี้ยสั่นคลอนการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของการคาดการณ์การลดอัตราดอกเบี้ยก็ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นเช่นกัน ตลาดคาดการณ์โอกาสมากกว่า ห้าสิบเอ็ด ว่าธนาคารกลางสหรัฐ เฟด จะลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ข้ามคืนลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมครั้งสุดท้ายของปีในเดือนธันวาคม ซึ่งลดลงอย่างมากจากโอกาสที่ตลาดคาดการไว้เมื่อวันก่อนที่ หกสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามข้อมูลจากเครื่องมือติดตามเฟด เฟดวอชของ ซี เอ็ม อี ธนาคารกลาง ซึ่งพึ่งพาข้อมูลในการดำเนินนโยบายทางการเงินกำลังดำเนินการอย่างเดาสุ่มท่ามกลางการปิดทำการของรัฐบาลที่ยาวนานที่สุดเท่าที่เคยมีมาเนื่องจากไม่มีรายงานข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญ เช่นรายงานการจ้างงานเดือนตุลาคม และข้อมูลเงินเฟ้อแคโรไลน์เลวิตโฆษกทำเนียบขาวกล่าวเมื่อวัด นพุธว่ารายงานเหล่านี้อาจไม่มีวันได้รับการเผยแพร่ในที่สุด และการปิดทำการอาจทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจ ในไตรมาสที่ สี่ ลดลงสูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ จากระดับปกตินักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่คาดว่าจะส่งผลกระทบเพียงเล็กน้อยต่อ จี ดี พี ของสหรัฐการหยุดทำการที่ยาวนานกว่า หก สัปดาห์สิ้นสุดลงในเย็นวันพุธ เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ลงนาม ร่างกฎหมายงบประมาณของรัฐบาล มาตรการนี้ ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรได้ผ่านความเห็นชอบก่อนหน้านี้ในคืนนั้น หลังจากที่ผ่านความเห็นชอบ ในวุฒิสภาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา จะจัดสรรงบประมาณสนับสนุนการดำเนินงานของรัฐบาลจนถึงสิ้นเดือนมกราคม แม้ว่าเราจะคาดการณ์กันมาโดยตลอดว่าข้อมูลหลายจุดที่หายไปในช่วงปิดทำการจะยังคงไม่ชัดเจน แต่ก็ยังมีคำถามว่าข้อมูลเงินเฟ้อและการจ้างงานจะเป็นอย่างไรเมื่อรายงานเหล่านี้กลับมาออนไลน์อีกครั้ง แคโรล ชไลหัวหน้านักกลยุทธ์การตลาดของ บี โม Private Wealth กล่าว เราคงไม่แปลกใจหากตลาดผันผวนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เนื่องจากรัฐบาลและแรงกดดันด้านข้อมูลเศรษฐกิจกำลังกลับมาคึกคักอีกครั้ง